บอกตราบใดที่ประเทศนี้ยังมีนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีที่ขาดคุณสมบัติที่ดีเพียงพอเนี่ย ผมคิดว่าต้นทุนของประเทศนี้ที่ต้องสูญเสียไปเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรมาแลกได้ครับก็ไม่อยากให้นายกอยู่จนครบวาระครับสำหรับผลการลงมติที่ออกมานะครับก็เมื่อกี้ที่มีการลงมติไม่ไว้วางใจหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเสียงนะครับผมก็เชื่อว่าในส่วนของพรรคฝ่ายค้านก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปลองสอบถามเพิ่มเติมกันดูนะครับในส่วนของพรรคร่วมครับ ในหลายๆอย่างที่เมื่อคืนยังไม่ได้ชี้แจง นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมก็ตั้งใจจะไปถามถึงท่านนายกโดยตรงนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับคำตอบอะไรท่านนายกก็ได้แค่ยิ้มแล้วก็ถ่ายรูปให้กับกล้องครับ
เช่นเรื่องอะไรอะคะที่ตั้งใจจะไปถามในเรื่อง
ครับ ผมคิดว่าเวลาสั้นๆที่ไปเมื่อสักครู่นะฮะที่เดินไปแสดงสปิริตด้วยเนี่ยนะครับในการทำหน้าที่ในสภาเนี่ยคงไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่ผมจะไปไล่ถามทุกคำถามนะผมก็ถามสั้นๆประโยคสั้นๆครับว่าท่านนายกครับเมื่อวานที่ได้รอนายกชี้แจงเนี่ยแล้วผมก็ย้ำนายกหลายครั้งเมื่อคืนนะฮะว่าให้ท่านชี้แจงเนี่ยท่านก็กลับเงียบนะแล้วก็ไม่ได้ชี้แจงใดๆนะท่านก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็หันหน้าขึ้นไปถ่ายรูปกับกล้องครับก็มีหลายประเด็นนะครับแต่ว่าเราก็กำลังดูในเรื่องของข้อกฎหมายอยู่นะฮะแล้วก็คิดว่ายุทธการโรยเกลือนะฮะที่พวกเราตั้งใจไว้เนี่ยยังมีช่องทางอีกหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนในกรรมาธิการนะครับหรือว่าไปยื่นตามหน่วยงานต่างๆนะครับแต่มีตามมาแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับแล้วเราก็กำลังพูดคุยกันภายในพรรคว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรบ้างแต่ในขณะเดียวกันเราเองก็ต้องดูว่าในสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้ที่ไม่มีความชอบธรรมนะมีช่องทางใดที่เราจะสามารถดำเนินการต่อได้บ้างก็เป็นเรื่องที่ต้องดูในรายละเอียดก่อนครับนะเพราะนั้นเกมการเมืองในสภาแต่ละพรรคจะว่าอย่างไรก็เป็นเรื่องของพวกเขานะสิ่งที่พวกเรามีหลังพิงอำนาจของพวกเราที่มาก็มาจากประชาชนทั้งสิ้น นะครับ
ก่อนหน้านี้มีการพูดถึงรอยร้าวของรัฐบาลนะครับ ประเมินรอยร้าวนี้ยังไงบ้างและอายุของรัฐบาลต่อไปนี้จะเหลือเท่าไหร่ครับ
ครับเรื่องของอายุของรัฐบาลผมเองก็คิดว่าอาจจะประเมินแทนนายกนะครับหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้แต่สิ่งที่ผมคิดว่าผมพูดแทนได้ในฐานะประชาชนทุกคนก็คือถ้าวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรยังคงดำรงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปเนี่ยอายุของประชาชนคนไทยจะสั้นลงทุกวันครับ
เมื่อช่วงเช้าอะค่ะท่านนายกได้ขอบคุณกับพรรคร่วมแล้วก็มีการพูดแล้วก็ยืนยันประกาศชัดว่าจะอยู่จนครบวาระแล้วก็จะนำพาประเทศให้ไปได้ดีกว่าดีขึ้นกว่าเดิมอีกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยมองประเด็นนี้ยังไงบ้าง
ก็เป็นสิ่งที่ นายกยังตอบชี้แจงพวกเราไม่ได้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในอดีตที่ผมได้บอกไปแล้วว่ารัฐบาลชุดนี้หลายๆอย่างเนี่ยยังไม่ได้แก้ไขนะครับเอาแต่อ้างว่าฝั่งฝ่ายค้านไม่ได้มีข้อมูลอะไรใหม่ การทำหน้าที่ในปัจจุบันนะครับของนายกก็ยังทำได้ไม่ดีพอผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องการตอบชี้แจงในสภาหรือการไม่มาตอบกระทู้ถามต่างๆส่วนปัญหาในอนาคตนะครับที่นายกบอกว่าจะอยู่ได้ครบวาระก็อย่างที่พวกผมได้บอกตราบใดที่ประเทศนี้ยังมีนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีที่ขาดคุณสมบัติที่ดีเพียงพอเนี่ย ผมคิดว่าต้นทุนของประเทศนี้ที่ต้องสูญเสียไปเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรมาแลกได้ครับก็ไม่อยากให้นายกอยู่จนครบวาระครับ